ค่าสัมบูรณ์ของจำนวนเชิงซ้อนนะครับ ก็ถ้าเขียนในรูปของกราฟเนี่ย กราฟอยู่ตรงนี้ ครับ นี่เป็นแกน แกนจริง แกน x แล้วก็นี่เป็นแกนจินตภาพ y แล้วสมมุติค่ามีค่าอยู่สอง สอง สามแล้วกันสาม สองแล้วกัน หนึ่ง สอง สาม สาม สอง หนึ่ง สอง อยู่ตรงนี้ สาม สอง หรือถ้าเขียนเป็นจำนวนเชิงซ้อนก็จะเป็นสามบวก สอง ไอ อย่างเงี้ยนะครับ ค่าสัมบูรณ์ก็คือระยะห่างระหว่างจุดศูนย์ศูนย์ไปจนถึง จุดณตำแหน่งของค่าสมค่า ค่าจำนวนเชิงซ้อนนั้นระยะห่างตรงนี้คือ นั่นก็คือค่าสัมบูรณ์นั่นเองค่าสัมบูรณ์นะครับ absolute value วิธีการหาก็ เหมือนกับใช้ใช้ทฤษฎีของพีทาโกรัสมาหานะครับ ค่าสัมบูรณ์เช่นถ้าค่าสัมบูรณ์ของ a ค่าสัมบูรณ์ของ a บวก bi อย่างนี้ก็จะได้ square root ของ a กำลังสองบวก b กำลังสอง แค่นี้เองครับ ถ้าค่าสัมบูรณ์ของค่านี้ก็จะได้ square root ของ สามกำลังสองบวก สองกำลังสอง ในคลิปต่อไปก็จะได้ square root ของ เก้าบวกสี่ซึ่งจะได้ square root ของ สิบสามนั่นเอง ก็เท่านี้เองครับ ค่าค่าสัมบูรณ์หรือ absolute value นะครับ ลองมาหาค่าสัมบูรณ์ดูสักสองตัวแล้วกันนะครับ ค่าสัมบูรณ์ของห้าบวก i แล้วก็ สอง ไอ อันนี้ ห้าบวก i ก็ square root ของห้ากำลังสองบวกหนึ่งกำลังสอง square root ของห้ากำลังสองก็ยี่สิบห้าบวกหนึ่ง ก็ได้ square root ของยี่สิบหก เป็นค่าสัมบูรณ์ของ ตัวนี้นะครับ นี้ล่ะ square root ของ ค่าส่วนจริงเป็นศูนย์นะครับ ก็ไม่ต้องมาใส่เป็นศูนย์ ส่วนจินตภาพเป็นสองก็สองกำลังสอง สองกำลังสองก็ square root ของสี่ square root ของสี่ก็สอง นะครับ ตัวนี้นะครับ ถ้าไปเขียนเป็น เขียนลงแกนก็จะได้ สอง ไอ ใช่ไหมครับ สอง ไอ ก็คือตรงนี้ หนึ่ง สอง มีตำแหน่งอยู่นี้ ก็ห่างจากจุดกำเนิดสองหน่วยก็เห็นชัดเจนก็ได้สองแบบนี้นะครับ โอเค สวัสดีครับ